รบกวนต๋องชนะนำตัวครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมต๋องครับจาก TN Racing Shop ครับ
เล่มนี้เป็นเล่ม Monkey Sing เนาะแต่ว่าทางแหล่งข่าวที่เขาให้ข้อมูลมา
ครับ
เขาให้มาที่ร้านทำน็อต
ใช่ครับ
ร้านหนึ่ง ซึ่งพอเข้ามาในร้านปุ๊บนี่รถ Monkey เพียบเลย
ใช่
ครับ มันมีความชอบอะไรกับรถ segment นี้ไซส์นี้ครับผม
ตอนแรกก็เริ่มจากรถคันแรกอะครับ ก็เป็นพวกมินิไบค์มาอยู่แล้วครับ
ครับ
เป็นพวก KSR อะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ใช่ แล้วพอ Monkey ออกมา ก็เลยชอบรูปทรง แล้วก็ในตัวมินิไบค์ด้วยครับ
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยชอบครับ
แต่ก่อนจะไปเรื่องนั้น TN Racing Shop
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
เริ่มแรกอะครับก็เริ่มจากเป็นขายตัวโบลไทเทเนียมครับเป็นน็อตไทเทเนียมครับแล้วก็พอขายมาเรื่อยๆก็เริ่มมีงานแบบพวก
ครับ
service
ครับ
ใช่บิ๊กไบค์คือตามจริงเรารับทำทุกรุ่นนะครับ
ครับ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวมินิไบค์ซะมากกว่าครับ
มันมีตั้งหลายอย่างในส่วนของการทำเขาเรียกว่า accessory เนาะ
ครับ
ทำไมต่อมุ่งหน้ามาทางโบอ่ะ
คือช่วงที่ผมทำอ่ะมันเป็นช่วงที่ไทเทเนียมอ่ะมาแรกๆเลยครับใช่แล้วก็เลยผมก็เลยมองว่าเออมันน่าจะโอเคไปได้ครับใช่ครับก็เลยเริ่มมาน่าจะประมาณ2017อะครับ
ครับ ครับ 2017
ใช่ครับ
ครับ ตอนนั้นก็ยังโทษนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นแบบ
ใช่ตอนนั้นคือ
สุดๆอยู่เลย ครับ
กำลังศึกษาอยู่ด้วยครับ
ครับ
กำลังเรียนอยู่ด้วยก็ช่วงแบบปลายๆจะเรียนจบ
ผมถามความชอบของคำตอบก่อนว่าทำไมถึงมาทางสายนี้ชอบทางสายตัวของ Modify อะไรพวกนี้
เป็นปกติครับของเด็กผู้ชายตอนแรกก็ชอบรถก็เริ่มทำรถก็มาตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนแล้วครับใช่ก็เลยก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ ตอนเรียนนี่เรียนในส่วนของมปลายหรือว่าเรียนปวชปวสยังไง
เรียนปวชครับแล้วก็มาเข้ามหาลัยใช่
ช่างยนต์เลยไหมหรือว่าเป็นช่างอย่างอื่น
เออเป็นใกล้ๆเคียงครับเป็นเครื่องกลเหมือนกันใช่
ครับอ๋อ ก็คือเรียนไปทำรถไป
ใช่
ทำกับเพื่อนทำวิ่งเล่นอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ครับเหมือนวัยรุ่นทั่วไปใช่ครับ
ครับแล้วพอในส่วนนี้คือทำใช้เองเฉยๆยังไม่ได้ทำให้เพื่อนยังไง
ใช่ครับตอนแรกก็เริ่มทำใช้เองใช่ใส่ในรถของเราเนี่ยแหละแล้วพอเพื่อนก็เออแบบลองแบบทำขายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ ครับ ไม่ได้ไปทางสายเขาเรียกว่าเป็นอู่ทำสายไป ทำแต่งรถไปหาของมาใส่ กลายเป็นคิดว่าไอ้ของแต่งพวกเนี้ย เราทำเองดีกว่า
ใช่ ใช่ด้วยของบางอย่างที่จากตัวเราชอบอะว่าแบบเออเราชอบไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เออเราว่าพอเราทำไปปุ๊บบางที ความชอบของเรากับคนอื่นมันตรงกัน เขามองเห็นเขาก็เลยสนใจงานของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเริ่มที่แบบว่าจะผลิตออกมาขายหรือทำออกมาขาย
เนอะเพราะว่าเราจะมุ่งเน้นไปที่น็อตแต่ว่าผมว่าน็อตกับคนไทยมันมีมาตั้งแต่ยุคผมแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นไทเทเนียมแล้วเป็นเขาเรียกว่าไงเทคโนโลยีมันมาได้ในยุคที่ต้องสนใจพอดีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับแรกๆก่อนที่แบบตลาดจะเริ่มมาเยอะๆใช่
ครับ ในสมัยผมก็จะเป็นน็อตกึ่งน็อตสีเนาะอ่า
อ่าใช่น็อตพอสน็อตอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ครับผม แล้วทีนี้คือพอคุยกับเพื่อนเฮ้ยเราลองมาทำกันเองดีกว่าทีนี้ไปหาข้อมูลยังไงไปเริ่มทำยังไง
ช่วงที่ผมเรียนนะครับมันเป็นเกี่ยวกับพวกงานแบบวิศวะ
ครับ ครับ
พวก material อะไรอย่างนี้อยู่ด้วยครับเราก็เลยแบบพอมีความรู้อยู่บ้างแล้วก็จากการได้ contact จากโรงงานจากชมรม
ครับ
ชมรมทำหุ่นยนต์ในมหาลัย
ครับ
ใช่ก็เลยเริ่มทำมา
ดีลกับเมืองนอก
เป็นโรงงานในไทยเนี่ยครับใช่ที่เขามีแต่ก่อนอะไทเทเนียมมันหาซื้อยากได้ยากกว่านี้ใช่แล้วพอดีเราอะมีโอกาสจากชมรมในมหาวิทยาลัยหมายถึงว่าได้
อ๋อ ครับ
contact ได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มัน
ครับ
เขาขายไทเทด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มเอาไทเท
ครับ
อันนั้นอะมาทำเป็นงานเป็นโบว์อะไรบ้างครับ
ผมต้องถามข้อดีข้อเสียก่อนว่าทำไมต้องเป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียมอะครับอันดับแรกเลยอย่างแรกเลยก็คือสวยงาม
ครับ
ด้วยสีที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ
ครับ
ใช่พอเราดูอ่ะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือน็อตไทเทเนียม ใช่แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของมันก็คือน้ำหนักเบา
อืม ครับ
ใช่แล้วก็แข็งแรงกว่าน็อตปกติทั่วไปใช่ครับ
ทีนี้รู้แหล่งและ สามารถผลิตตามไซส์เองได้แล้วตีตลาดยังไงทีนี้
ตอนแรกก็เริ่มจากขายออนไลน์ครับ ยังไม่มีหน้าร้านใช่ครับแล้วก็ขายมาเรื่อยๆครับแล้วก็มองว่าเออแบบถ้าเรามีหน้าร้านมีของแบบ
อืม
ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาแล้วก็ติดตั้งได้เลย น่าจะดีกว่าก็เลยเริ่มทำร้านนะครับ
ตอนนั้นยังไม่มีใครที่คิดว่าจะมาทางนี้เหมือนต๋องเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าตอนยุคนั้นนะครับที่เป็นแบบหน้าร้านแล้วก็ขายน็อตไทเทอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วกลุ่มของลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะคือคนที่แต่งรถทั่วไปก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ ไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดซีซีเลยใช่ครับก็มีตั้งแต่เวฟ
ครับ ครับ
ยาวขึ้นไปยัน1,000 ซีซีบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะในส่วนของรถแต่ละคันเขาก็จะมีเบอร์
ใช่ครับ
น็อตของเขาอยู่แล้วว่าเขาใช้เบอร์อะไร
ใช่เพราะว่า ในรถทุกคันก็ต้องมีน็อตอยู่แล้วใช่ครับ
ครับ ทีนี้ก็เราก็ทำไซส์ตั้งแต่เล็กยัน
ใช่พยายาม
ใหญ่เพื่อที่จะ support และแต่ละรุ่นอยู่แล้ว
ใช่พยายามที่จะ support ให้ได้เกือบครบทุกรุ่นนะครับ
ครับ แล้วมีลูกค้าที่เป็นแบบแบรนด์ใหญ่ไหมหรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่ใช่คนใช้ทั่วไปอะไรประมาณเนี้ย
ช่วงก็มีส่งให้ทีมแข่งบ้างครับ
อ๋อ
แบบเป็นทีมในไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี บางทีเราก็สนับสนุนให้แบบ พี่ๆแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีบ้างครับ
ครับ เริ่มต้นทำ2017เริ่มติดลมบนติดตลาดประมาณปีไหนครับ
น่าจะ2 ปี ประมาณ2 ปีครับ
จะใช้เวลา2ปีในการที่แบรนด์ติด หูติดใจคนใช้แล้ว
อ่า คนเริ่มรู้ว่าเราขายอะไร
ครับ
แบบไทเทเนียมเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าทีมแข่งเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะซีเรียสในเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ความเบาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็ไปแตะเขาพอดี
เรื่อง เรื่องของ performance แหละ
ครับ
ใช่ในการแข่งขันครับ
ปกติเขาก็ <coughs> ใช้ของแบบนี้กันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่า
ปกติก็ใช้กันคือถ้าเป็นทีมระดับโลกหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกว่าผมมาในช่วงที่แบบเหมือนไทเทมันเริ่มเข้ามา
ครับ ครับ
ในไทยพอดีครับใช่ครับ
ครับ เหมือนความแพร่หลายอะเมื่อก่อนมันจะใช้แค่ไอ้บางส่วนหรืออะไรก็ว่าไปครับ
อ่า เฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ส่วนสำคัญที่ทำให้รถมันหนักก็คือตัวน็อตก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าลดไอ้ตัวน้ำหนักตรงนี้ไปได้มันก็
มันก็
อาจจะหายไปเป็นโลก็ได้ครับทีนี้มันมี
ใช่ครับ
อะไรบ้างที่ไม่ใช่น็อตที่ทำควบคู่กันมา
ก็พวกงาน custom ครับอะไรที่ อยากได้จากแบบ
ครับ
ที่อยากได้เป็นไทเทเนียมใช่เราก็สามารถสร้างให้ได้
ครับ เวลาจะ research ของพวกนี้แต่ละชิ้นขึ้นมาทางช่างคิดยังไงทำยังไงก่อนหรือว่าเอามาใช้เองก่อนหรือยังไงครับ
ก็เริ่มจากตัวเราครับเริ่มจากทำใช้เองก่อน ทดสอบทดลองก่อนว่ามันโอเคไหม
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้หมายถึงว่าเป็นเซตหรือว่าเป็นชิ้นฮะหรือว่า
เป็นชิ้นนะครับ
หมายถึงว่าทางTN รับ custom เป็นชิ้นเลยไม่ต้องมีจำนวนมาบอกผมเลยอ๋อแล้วทีนี้คือออกแบบพวก
ใช่ครับ ไม่ต้องจำนวนใช่ครับ ตา
dimension ยังไงหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ Dimension ก็ อย่างที่บอกในตอนต้นครับ
ครับ
ผมก็พอ มีความรู้เรื่องเขียนแบบหรืออะไรเงี้ยอยู่แล้วครับ
อ๋อ สมมุติว่าเกียร์โยงแล้วกันมันต้องขยับพื้นที่ไป
ครับ
แล้วตัวจุดยึดมันเปลี่ยนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยทางในส่วนของต๋องเองก็ออกแบบ
ใช่ครับ
มันจากจะโปรแกรมหรือว่าอะไรก็ได้เลยครับผมแล้วก็ไปสั่ง
ใช่ครับ
CNC หรืออะไรก็ว่าไป
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อยากตามจริง อยากได้เป็นไทเทเนียมก็ได้หรือจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้
ลูกค้าที่ต้องการ part CNC ที่เป็นเฉพาะจุดเป็นเฉพาะตัวของคุณ
ครับ
สามารถออกแบบได้
ได้ครับ
แล้วก็ทำให้ได้ด้วยเลยอ๋อเจ๋งอันนี้คือทำมาตั้งแต่ประมาณปีไหนครับที่เริ่มจะแตกแขนงแล้ว
ใช่ครับ เริ่มแตกมาก็หลังจาก หลัง2ปีแรกอย่างที่บอกครับเพราะรู้สึกว่าน็อตอะมันเริ่มอิ่มตัวแล้วแบบโอเคแล้วเรารู้สึกว่า
ครับครับ อ๋อ
เราอยากลองทำอะไรใหม่ๆก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกแบบเป็นงาน
ครับ
service
ครับ
เป็น service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบิ๊กไบค์ใช่ครับ
รับ service ด้วยอ๋อ2019
ใช่ครับ
ที่เริ่มจะติด
สอง อ่า
market แล้ว
ใช่ครับ
มา 2024 2025 เนี่ย ในตัวแบรนด์โตขึ้นขนาดไหนบ้างครับ
ตัวน็อตเราก็ยังคงขายอยู่ครับแต่บางทีอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสมากเหมือนแต่ก่อนแล้วเหมือนตอนแรกๆอะครับเพราะว่าหลังๆอะเราเริ่มเป็นงานแบบอย่างเงี้ยครับจัดสภาพขึ้นรถขึ้นทรงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเวลาคืออีกอย่างหนึ่งผมทำคนเดียว
ครับ
ใช่ครับ มันก็เลย
อ๋อ
น็อตก็อาจจะแบบเบาๆไปบ้างครับก็เลยมาเป็นงานพวกนี้แทน
shop ที่เห็นเนี่ยทำคนเดียว
ใช่ครับ
แต่ว่าวิธีการเรียงเครื่องมือนี่เหมือนเคยทำงานอู่ที่แบบกดพอสมควรว่าตรงไหนต้องวางที่ไหนห้ามเลอะห้ามอะไร
ครับขอบคุณครับใช่
ครับ
ก็ชอบเราชอบแบบเหมือนเราชอบอยู่แล้วด้วยพวกแบบเครื่องมือเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็พยายาม เสพต่างประเทศเยอะ
ครับ
ใช่แล้วก็เอากลับมาพัฒนาปรับปรุงใช้กับตัวเรากับร้านเรา
นี่ผมขอย้อนกลับไปที่เรื่องความชอบในตัวของมอไซค์ก่อนรุ่นแรกที่ขับที่ใช้เป็นรุ่นอะไร
เป็นKSR ครับ
ครับ
เป็น Kawasaki KSR ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็อย่างที่บอกคือทำไปเล่นไป modify ไปกับเพื่อนฮะ
ใช่ ใช่
แล้วมันต่อยอดมาเป็นการทำเป็นเรื่องเป็นราวทำให้เพื่อนหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยตอนไหน
ก็หลังจากเรียนจบอะครับก่อน
ครับ
2017นิดนึงครับ
ครับ
เราก็เริ่มจากตอนแรกก็ใส่น็อตตัว KSR ของเราเนี่ยแหละใช่แล้วเราก็เลยมี
ครับ
contact เราก็เลย ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ซึ่งไอเคตัวนั้นก็คือเหมือนเป็น ผลงานที่เราเอาไว้โชว์ของของเราด้วยหรือเปล่าฮะในตัวนั้น
อ่าใช่ครับ
ฮะแล้วทีนี้มันเป็นรถไซส์พวก Monkey พวก Cub House อะไรพวกนี้มาตอนไหนชอบมัน มาตั้งแต่ตอนไหน
คือด้วยชอบรถไซส์นี้ด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไป meeting กับพวกพี่ๆเนี่ยครับเป็นแบบเป็นกลุ่ม mini bike underground แล้วก็ได้ไปเจอรถ Monkey แล้วก็เอ้ยมันโอเคมันระบบต่างๆอะครับหมายถึงว่าตัว KSR ที่เราเคยใช้อ่ะมันมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามัน
ครับ
มันเป็นรถคาบู
ครับ
บางทีแบบเราอยากใช้ตอนเช้าๆเราสตาร์ทอย่างเงี้ย มันน้ำมันไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือพอมันเป็นพวก ตัวอย่างเงี้ยเป็นรถหัวฉีดสตาร์ทมือ เราอยากขี่เมื่อไหร่เราก็คล่อมบิดกุญแจ
อืม
สตาร์ทไปได้เลย
meeting ครั้งนั้นเป็น meeting ที่ Monkey เป็น125แล้ว
เป็นแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ทีนี้แล้วมันมาเป็นขึ้นทรงเองได้ยังไง
ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็โอเคตอนนั้นเรามีร้านแล้วเราก็เลยตั้งใจว่าโอเคเราจะบุกตลาดเนี้ยแหละเราก็เลยออกรถมาคันหนึ่งแล้วเราก็
ซื้อเลย
บรรเลงเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ผมย้อนไปคันนั้นก่อนสมมติว่าช่างคนหนึ่งเอารถคันหนึ่งมาปุ๊บอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีแผนในหัวไหมว่าเราจะมีขั้นตอนในการที่จะแปลสภาพรถคันนี้ยังไง
มีครับผม
ตอนนั้นคิดจะทำอะไรกับคันนั้น
ตอนนั้นก็คิดว่าก็อันดับแรกออกมาก่อนเลยก็ใส่ของเราก่อนเลยก็คือน็อต
ครับ
ใช่เราก็ไล่ไล่น็อตเลยใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนปั๊มครับก็ไล่ step มาเรื่อยๆครับ
คิดถึงเรื่องเขาเรียกว่าไงทั้งกำลังทั้งการ control ไหมหรือว่าคิดถึงแค่ของแต่งที่เราจะเอาไปใส่ก่อน
คิดถึงของแต่งก่อนตอบสนองนี้ตัวเองก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งใน step นั้นก็ถือว่าจบในความคิดของช่าง
ใช่ครับ
ครับแล้วมัน เริ่มจะแบบว่าต้องขยายเรื่องทั้งกำลังทั้งการขับเคลื่อนเมื่อไหร่
ก็พอใช้มาเรื่อยๆพอเราแต่งไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราก็โอเคเรารู้สึกว่าโอเคแหละเราก็น่าจะทำ product อะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับ
แต่สมมุติว่าถ้า มองในมุมมองของช่างคนที่ใช้รถตาม performance ที่มีอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันควรจะต้องใช้ให้มันรู้ว่ารถคันนี้มีศักยภาพสูงสุดแค่ไหนในแต่ละส่วนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วจากนั้นพอช่างออกแนวว่ามันเริ่มจะไม่มันแล้วช่างเลยเริ่มขยับถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีอะไรจะแนะนำเรื่องนี้บ้างเหมือนปรับตัวของ mindset ซึ่งผมเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนกันว่า บางทีเราเอารถมาเราทำอย่างเครื่องก่อนหรืออะไรก่อนที่มันอาจจะบางทีไม่จำเป็นช่างมีอะไรจะแนะนำบ้างเรื่องพวกนี้
อ่า อ่า ก็เอาจริงๆอ่ะเอาง่ายๆเลยครับอย่างเรื่องเครื่องหรืออะไรเงี้ยบางคนอาจจะมองว่าจบไปเลยแบบข้าม
ครับ
step ไปเลยทีเดียวเจ็บน้อยกว่าก็จริงครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ลองจากจุดเริ่มต้นให้สุดก่อนหรือเหมือนเราใช้รถจากเท่าที่มีจุดเริ่มต้น
ครับ
ให้รู้ว่า limit มันถึงขนาดไหนอะเราก็ไม่มีทางที่จะไปเทียบกับตัว
ที่มันแรงแล้วได้
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นในแนวทางนั้นมากกว่า
แต่ถ้าเราใช้แรงเครื่องเต็มที่อยู่อะผมว่าสิ่งที่มันจะรู้สึกได้ก่อนมันน่าจะเป็นพวกการขับเครื่องไหมพวกล้อพวกโช้คพวกช่วงล่างอะไรพวกนี้ซึ่งเราอาจจะต้อง
อ่าใช่ ใช่เราอาจจะปรับเซตให้มันโอเคก่อน
อืม
คือด้วยตัวรถบางทีมันไม่ได้เร็วด้วยได้ด้วยเพราะเครื่องยนต์อย่างเดียว
ครับ
มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง
แล้วถ้าเกิดไปอย่างต๋องอย่างเงี้ยเอามาปุ๊บเซ็ตช่วงล่างก่อนยังไงเปลี่ยนตรงไหนก่อนถ้าเป็น รถของตัวเอง
ก็อย่างมังกี้อะครับมันก็จะถ้าเดิมๆจากศูนย์เลยก็ช่วงล่างค่อนข้างที่จะแบบยวบแล้วก็ย้วยใช่
ครับ อ่า
ผมก็จะเน้นเป็นเปลี่ยนก่อนเลย เป็นโช้คหลังแล้วก็อย่างชุดหน้าถ้า งบน้อยๆก็เป็นการเซตน้ำมันเปลี่ยนค่าความหนืดของน้ำมัน
ครับ
ใช่ครับ
ให้มัน ใสขึ้นหรือว่ามันเหนียวขึ้นอะ
ให้มันหนืดขึ้นครับ
หนืดขึ้น
ใช่ครับ
มันจะได้แรงเยอะขึ้นอ่า
ใช่ครับมันจะไม่ยวบ
แล้วพวก ชุดอากาศอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องไหมฮะช่าง
ก็มีส่วนครับแต่ก็อย่างที่แจ้งครับว่าถ้าแบบเริ่มต้นชุดหน้าก็อาจจะเป็นแค่เซตน้ำมัน
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ถ้ามีงบหน่อยก็อาจจะเป็นชุดคิดที่เป็นไส้ในเป็นมีชุดวาล์วใช่ครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วคือสมมุติเมื่อกี้ช่างจะแนะนำว่าถ้า step แรกก่อน
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันมาก
ใช่ครับ
ทำแค่ช่างบอกคือแค่โช้ค
ใช่
แล้วก็อีกอย่างเลยนะครับพอทีเมื่อกี้ที่บอก
โช้คหน้าโช้คหลัง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แค่นั้นก็จะรู้แล้วว่า
ใช่มันต่าง
มันเอาอยู่กับเครื่องได้ขนาดไหน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น step ต่อไปอะครับช่าง
step ต่อไปก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์ใช่ครับอาจจะไล่ข้าง
อ๋อ ครับ
คือการทำรถมันก็จะมี ตามหลัก pattern มันอยู่แล้วครับ
ครับ
รถคุณเร็วไหมช่วงล่างคุณรับอยู่ไหมระบบเบรกคุณหยุดกับเครื่องยนต์
ที่มันเปลี่ยนไป
ที่เปลี่ยนไปได้ไหมใช่ครับถ้าพูดถึงมิติรถเดิมๆรถเดิมๆออกมาจาก โรงงานครับ
ครับ
ทุกอย่างอ่ะมันโอเคแล้วครับคือมันสามารถ ครอบคลุมตัวเครื่องยนต์เบรก
ครับ
สามารถหยุดกับเครื่องยนต์ขนาดนี้ได้เป็นปกติอยู่แล้วใช่แต่พอเราเริ่ม modify เนี่ยทุกอย่างเราก็ต้องขยับตามไปไม่ใช่แค่เราอ่ะเอ้ยเราทำเครื่องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเข้าใจถูกไหมว่าเหมือนเราจะเอาอยู่ตั้งแต่ step แรกก่อนแล้วพอเราเพิ่ม
ใช่
ลูกก้านข้อไป
ใช่ครับ
ไปลองใช้ปุ๊บไปเปลี่ยนพวกช่วงล่างพวกเบรกให้มันรับกันขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเราเอาอยู่
ใช่
ไปครั้งที่สองแล้วเราค่อยขยับขยับขยับ
ใช่ครับใช่ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันใช่อย่างเราจะเปลี่ยนเบรกที่ดีขึ้น
อ๋อ
ใช่ ก็เพราะว่าเครื่องเราอาจจะแรงขึ้นใช่ครับ
แรงขึ้นอ๋อเพราะฉะนั้นแล้วสมมุติว่าถ้ามีคนที่ออกแนวว่าเครื่องแรงเลยแล้วเอา อยู่เลยก็มีอันนี้ก็
ก็มีครับใช่ก็
ก็ปล่อยเข้าไปอ่าฮะ
ใช่แล้วแต่บุคคลครับ
แต่ในตัวของช่างเองขนาดตัวของช่างเองยังแนะนำเลยว่าค่อยๆขยับดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยพอถึงตอนเนี้ยมันมีกี่ step สมมุติว่าผมมีงบแล้วก็มีตัวของ Monkey เข้ามาคันหนึ่งให้ ช่างทำอย่างเงี้ยช่างมีกี่ step ที่ช่างจะแนะนำให้ทำ
ถ้าเป็นเครื่อง ที่ตอนนี้ก็จะมี ที่ฮิตๆกันนะครับ
ครับ
ก็จะมี ห้าห้าห้าเจ็ด
ครับ
58ร่างเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่แล้วก็มีถึงเป็น60 59 60
ตรงไหนมันต้องไม่ต้องทำอะไรกับเครื่องครับไอตัวของลูกสูบหมายถึงว่าใหญ่สุดที่ใช้ตัวของเสื้อเดิมได้
ผมมองว่า60กับท่อนล่างเดิมยังพอไปได้ครับ
60 แต่ว่ามันก็เขาเรียกไง
ยังไม่เคยคิด
แรงมันก็กระจุยใช้ได้อยู่แล้ว
อ่า ตอบสนองดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ ช่างแนะนำให้สูงกว่านี้ไหมในไอ้ ไซส์มันเยอะกว่า60ไหมหรือว่าเอาแค่นี้พอก่อน
ก็ ต้องดู การใช้งานของเรา
ครับ
ใช่ว่าคือเราทำรถ
ครับ
ไป ขี่เล่น
ครับ
ขี่ทริปไปแข่ง
ไปลงสนาม
ไปหวดกับเพื่อน
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเป็น step นั้นมันก็จำเป็นจะต้องไปคว้านเหมือนคนอื่นเขาแหละ
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นถ้าเอาเข้ามาปุ๊บเราอยากจะได้เขาเรียกว่าไงไม่อาจจะต้องถึงขั้น over racing ถึงขั้นแบบว่าให้แรงขึ้นตามงบอะไรประมาณเนี้ยช่างมีอะไรจะแนะนำบ้างว่าผมเอาแค่แบบให้ขับแล้ว feel เปลี่ยนไปจากเดิมอะมันสามารถจำกัดงบยังไงได้บ้างมีแบบจากน้อยไปเยอะไหมอะไรประมาณนี้ครับช่าง
ก็ถ้า feel ขี่กำลังดีผมมองว่า ไม่ข้าม60
อืม
โอเคตอบสนองดี
ครับ
ในตัว4เกียร์นะครับแล้วก็ถ้าในตัว5เกียร์ก็เป็น53 53แล้วก็ไล่ข้างผมค่อนข้างขี่ดีเลยใช่ครับ
อันนี้รวมถึง125ใน body อื่นด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะในตัวของ Monkey ที่ช่างทำ
ใช่ครับมีก็มีแดก
ครับ
มีแดกมี CT บ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น ล้อ12
ครับ
ซะส่วนใหญ่
ก็คือสมมุติว่าทำอะไร ในตัวของเครื่องแล้วอย่างที่ช่างเน้นเมื่อสักครู่อย่างเงี้ย และไอ้ส่วนที่มันไล่มาในส่วนของช่วงล่างหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันมี เปลี่ยนมันมีอะไรตามตัวของราคาในตัวของแบรนด์ไทยแบรนด์นอกมีอะไรให้เลือกใช้บ้าง
ก็ อย่างช่วงล่างพวกชุดโช้คหรืออะไรเงี้ยครับก็อย่างที่บอกผมชุดหน้าก็ถ้าเริ่มต้น ก็หลักพันก็คือเซ็ตน้ำมันใช่ครับแต่ถ้าเป็นชุดไส้ก็อาจจะพันปลายๆหรือว่าหมื่นต้นๆอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อ ครับ
คือมันอยู่ที่งบของเราด้วยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ของไทยก็ไม่ได้แพ้กับของนอกครับอยู่ที่งบประมาณของเราว่าเราอยากจะแต่งมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือที่ผมถามเรื่องตัวของงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราผมจะเคยชินว่าจะแต่ง Monkey คันหนึ่งเนี่ยมันต้องแพง ซึ่งตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของรถเลยครับขึ้นอยู่ผมมองว่า Monkey อ่ะมันเป็น รถที่เหมือนแสดงตัวตนของเจ้าของรถนะ
อื
เพราะแต่ละคันอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนกันใช่มันจะซ้ำกันได้ยากอ่ะ
ม ในกรณีที่จะเอารถลงสนาม Monkey Drag GT ผมไม่นับเรื่องคลัตช์นะ
อ่ะ
สมมติว่าเป็นคลัตช์มือเหมือนกันหมดช่างว่าคันไหนควรเอาลงสนามที่สุด
Monkey น่าจะโอเคสุดใช่ครับเพราะ ด้วย ระยะฐานล้อใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวรถค่อนข้างน่าจะเหมาะกว่าในสนาม
ครับหมายถึงว่าจุดความยาวระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังมัน
อ่าใช่ครับ
น่าจะได้เปรียบสุดแล้วยิ่งพอบวกเรื่องของคลัตช์ที่มันเป็น ติดมือมาจากโรงงานก็คือก็จบเลยครับผมแล้วการ
ใช่ ใช่ครับ
setting นะฮะการเอาลงพื้นการเอาอะไรพวกนี้ยิ่งด้วย ในความคิดผมอ่ะผมจะพูดทุกเทปเลยว่ามันเหมือนมันติดพื้นกว่าอันนี้เกี่ยวไหม
อืมเกี่ยวครับแต่ก็ต้องอยู่ในจุดที่ลงตัวพอดีครับ
ครับ
คือไม่ได้ว่าติดจะติดอย่างเดียวใช่ครับ
ครับ สมมุติว่าผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะในส่วนของเรื่องของแต่ง
ครับ
ผมสามารถมาปรึกษาช่างได้ว่าผมมีงบอยู่เท่านี้นะผมอยากได้ไอ้ตัวของกำลังเพิ่มขึ้นมาจากเดิมขนาดนี้ถ้าจะให้ดีคือคุณก็ไปขับให้ได้ขีดจำกัดของคุณมาก่อนแหละมันจะได้มีข้อมูลมาคุยกับช่าง
อ่า ครับ ใช่ครับ ใช่แต่ส่วนใหญ่ คนที่ขี่มังกี้เดิมๆก็จะรู้สึกว่าอยากจะให้มัน ตอบสนองดีกว่านี้หน่อยเวลาเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คนส่วนใหญ่ที่เอารถมาให้ช่างทำจะรู้ข้อกำหนดนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าทุกคนก็
อ๋อ
ใช้งานผ่านมา
ครับ
ระยะหนึ่งใช่ครับเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าบางทีกำลังมันช่วงแซงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาอาจจะแบบอยากให้มันแบบปูดปาดกว่านี้
แล้วในส่วนของคนที่จะเอาไปขั้นสุดตั้งแต่ จะประผ่าเครื่องจะอะไรไปหรือว่าจะอะไรกันมานี่ก็คือช่างก็จะมีเขาเรียกว่าของที่อยู่ในหัวช่างแล้วก็จะเอาเลือกมาให้ใช้
ใช่ครับ
ตามในแต่ละเคสได้อยู่แล้ว
ใช่
โอเคแล้วก็ได้ข่าวว่าจะเอารถลงไปลงสนามด้วยในเดือนหน้า
ใช่ครับ
มีแผนในการที่จะเอารถไป setting วิ่งยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ กำลังจะ ถอด เปลี่ยนเป็นตัวเกียร์โยง
ครับ
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นตัวที่มันปรับระยะได้เยอะกว่าใช่ครับได้เยอะกว่าตอนที่ใส่อยู่
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยรถมันเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นรถ ขี่ถนน
ครับ
แบบขี่เล่น meeting กับเพื่อนๆนะครับใช่
ครับ ซึ่งเดี๋ยว detail คันนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจาะกัน ครับผม เห็นบอกว่าสมมุติว่าถ้ามันมีการ แข่งขัน ในส่วนของทาง TN ก็ มีความสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ
แต่จะไม่ใช่ step ที่บอกเมื่อกี้นี้แหละ
ใช่ครับ
ก็ถ้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อย ติดตามว่าช่างจะเอาคันไหนลงไปแล้วกันนะครับโอเคผมขออีกทีนึง
มี ครับ
ตอนนี้ TN รับ service รถแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ตามจริงอ่ะร้านเราอ่ะรับ service ทุกรุ่นทุกค่ายนะครับทุก CC ใช่ครับตั้งแต่
ครับ
Monkey อย่างเงี้ยครับ125 110ใช่จนไปถึง1000 cc ใช่เราก็รับ
แล้วถ้าขึ้นเป็นคันแบบนี้คือทุกรุ่นเหมือนกันไหมครับ
ทุกรุ่นครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น Monkey กับพวก KSR ใช่ครับ
ตอนนี้คือมังกี้นี่ถือว่าเป็นตัวสร้างชื่ออู่ไหม
ค่อนข้างครับ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าจากที่ไปสัมภาษณ์มาอะไรมาเขาบอกต้องมาที่นี่
ก็ ครับ
<laughs> เรามาดูว่าน้องมันขึ้นเองโดยมีไอเดียยังไง
ครับ
แล้วถ้าเป็นมังกี้ในส่วนของตัวเองมีจุดเด่นในรถไอ้มังกี้ในการทำออกไปยังไงบ้างครับ
รถผมส่วนใหญ่จะใส่แบบของบางอย่างที่ผม custom อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะไม่เหมือนของในตลาดที่มีอยู่เพราะว่าเหมือนผมใช้ความชอบ ส่วนตัวของผมใช่ ว่าเอ้ยผมอยากได้อันนี้หน้าตาแบบประมาณนี้ใส่กับรถผมอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าเข้ามาเห็นเขาก็โอเคชอบเหมือนความชอบเราตรงกัน
อยากได้
ใช่เขาก็อยากได้
เหมือนเวลาขึ้นเองประกอบเองตรงนี้มันควรมีอะไรเชื่อมที่มันเป็น
อ่า ใช่ครับ
อีกชิ้นหนึ่งว่ะไม่ควรจะเป็นชิ้นนี้
อ่า อ่า
ก็สร้างเองมาเลย
ใช่ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มักจะพบเจอกับรถของทาง TN Racing Shop เสมอ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่
โอเค นอกจากรับ service แล้ว นอกจากรับ CNC แล้ว แล้วในส่วนของแบรนด์ก็คือตัวน็อตที่มีทุกไซส์เลยให้เลือกที่เป็นไทเทเนียม
ใช่ครับ
ครับผม
หรือถ้าอยากได้ไซส์อื่นที่เราไม่มีเราก็ custom ให้ได้ครับ
ครับ
แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง
นอกจากนี้แล้วมีอันอื่นไหมครับ นอกจาก service นอกจาก custom นอกจากน็อต
อืมหลักๆก็จะประมาณ3อย่างครับ
ครับผม โอเคสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาดูผลงาน
ครับ
สามารถติดตามได้ที่เพจที่ไหนบ้างครับ
ก็ฝากเพจ TN Racing Shop ครับใน Facebook อะครับ search ได้เลยแล้วก็มีช่อง YouTube ครับเอาไว้อัพ ผลงานหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ชื่อเดียวกันครับ
ครับ
ครับแล้วก็มี TikTok เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับชื่อเดียวกันหมดเลย
ครับ
ครับผม
แล้วไม่แน่ปีนี้อาจจะมีผลงานรถที่ลงสนาม
อาจจะเป็นรถ full racing เป็นรถแข่งเต็มตัวเป็น
ครับ ครับ
แข่ง circuit
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งว่าครับ
มี ซุ่มๆไว้อยู่บ้าง
ครับผม ซึ่งหน้าตาจะเป็นยังไงหรือยังไงเดี๋ยวก็น่าจะออกมาในปีนี้เนาะ
ใช่ครับน่าจะปีนี้ครับ
ครับผม โอเคครับถ้าไงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปแอบดูใหม่
ได้เลยครับยินดีครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับต๋องครับ
ครับขอบคุณครับ